ครับทุกคนครับได้เวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้ประกวดปลาแต่ลุงอยู่แปดริ้วการที่จะไปตอนเช้าเนี่ย ปลาของลุงหลายตัวงานนี้ลุงส่งประมาณสิบสองตัวนะครับถ้าเกิดเราไปเนี่ยกลัวจะไป repack ไม่ทันลุงก็เลือกวิธีการที่ จองบ่อยางเพื่อที่จะเอาปลาวันนี้ไปพักไว้ที่งานตอนเช้าเราก็ทำการ repack แล้วก็จัดเข้าลานประกวดเลยแล้วก็วันนี้ก่อนที่ลุงจะแพ็คปลาขึ้นรถนะครับลุงก็พาทุกคนมาดูบ่อ condition ของลุงนะครับซึ่งเป็นแบบสไตล์บ้านๆนะครับแต่ก็ไม่ธรรมดานะครับมีแชมเปี้ยนหลายตัวเลยลุงการันตีนะครับว่าบ่อนี้มีแชมเปี้ยนหลายตัวเลยเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นชัดๆนะครับตอนที่ขึ้นถุงแล้วลุงก็อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมลุงถึงเลือกมา condition ในบ่อยางเพราะว่านะครับเพราะว่าการ condition ในบ่อยางเนี่ยมันง่ายในการควบคุมอุณหภูมิสังเกตว่าขวามือของลุงเนี่ยมันจะมีตัว chiller นะครับตัว chiller ที่ทำความเย็นทำไมลุงถึงต้องใช้ chiller เพราะว่าตอนนี้มันหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนปลาของลุงหลายๆตัวในบ่อยางที่มันไม่มี chiller มันตัวแดงฉะนั้นลุงก็เลยต้องหาตัว chiller มาเพื่อ control อุณหภูมิ ให้เขานิ่งไม่ให้สวิงนะครับถ้าเกิดอุณหภูมิสวิงเนี่ยปลาเขาก็จะตัวแดงหรือว่าจะขับเมือกหรือว่าจะป่วยได้ง่ายฉะนั้นเป็นเคล็ดลับเลยนะครับสำหรับใครที่เตรียมปลาประกวด ก่อนที่จะนำส่งปลาเนี่ยเอาปลามาอดอาหารมาจากโรคเบื้องต้นอะไรเนี่ย maintain เรื่องผิวพรรณอะไรให้ดีนะครับในบ่อยางเนี่ยจะง่ายเพราะว่าใช้กับ chiller ตัวไม่ใหญ่แล้วก็ดูแลคุณภาพน้ำได้ดีแล้วก็วันนี้ลุงนินูมีเทคนิคเพราะว่าบ่อพักปลาของงานอ่ะเขาไม่มี chiller ลุงก็ประสานไปแล้วว่าที่แรกว่าจะเอาตัว chiller ตัวนี้ขึ้นไปแต่มันใหญ่ใส่รถไปลำบากลุงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ให้เตรียมบ่อยางไว้เดี๋ยวลุงมีวิธีของลุงวิธีของลุงก็อาจจะแบบบ้านๆนะครับบ้านๆแต่เดี๋ยวดูนะครับว่าวิธีบ้านๆของลุงเป็นยังไงครับ ได้เวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วที่แรกแผนไว้ว่าหกโมงแต่หกโมงตะวันยังไม่ลับฟ้าเลยแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่แต่งตัวแบบ relax มากเลยเวลาอยู่ฟาร์มเพราะว่ามันร้อนครับเดี๋ยวก็จะ แพ็คปลาเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เดินทางนะครับตอนนี้ปลาก็อยู่ในบ่อนี้แล้วก็เตรียมนะครับเตรียมแพ็คไปเดี๋ยวไปดูครับว่าวิธีการแพ็คเป็นไงครับเราก็เริ่มกระบวนการแพ็คนะครับงานที่จะถึงเนี่ยมันเป็นงานประกวดปลาเล็กฉะนั้นปลาไม่เกินสี่สิบห้าเซนเนี่ยลุงก็เลือกใช้ถุงแค่สองชั้นนะครับแต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยใครจะใช้สามชั้นก็ยิ่งดีนะครับแต่สองพันสองชั้นสำหรับลุงลุงว่าเพียงพอนะครับก็ไม่มีอะไรมากอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ แพ็คเนี่ยก็อย่างนี้ลุงแพนได้ว่าจะแพ็คประมาณสามถุงนะครับสามชุดก็จะเตรียมไว้สามชุดนะครับแล้วก็จะเริ่มตักปลาใส่ เวลาที่เราจะส่งปลาก็ส่งในในแบบที่ว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการได้ไม่เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยมากเพราะว่าบางทีเราเราส่งเยอะเกินไปเนี่ย เราบริหารจัดการในเรื่องของการขนส่งการ keep condition ไม่ได้เนี่ย มันก็มีผิดพลาดนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราถึงที่งานแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้โชคดีของลุงมากๆเลยนะครับพอดีน้องนะครับ น้องน้องชายครับน้องเอกครับน้องเอกก็มาช่วยลุงก็สองสามงานแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็รบกวนน้องเอกเพราะว่าปกติต้องทำงานวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เสียสละอีกแล้วลุงก็ได้แบบนี้ครับได้น้ำจิตน้ำใจเพื่อนๆลูกค้านะอันนี้เป็นลูกค้ามาก่อน แล้วก็เป็นคนที่ชอบเลี้ยงปลาก็เลยมาช่วยลุงนะครับ ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วครับที่นนทบุรีพาเลทก็มากันสองคนนะครับกับเอก ปลาก็มาเรียบร้อยแล้วทีนี้ลุงพาไปดูดีกว่าว่า โดยปกติเนี่ยปลาของลุงเนี่ย condition ไว้ในบ่อ chiller แต่วันนี้ลุงไม่อยากขน chiller มาลุงก็เลยใช้วิธีเดี๋ยว ลุงไปเอาอุปกรณ์ก่อนมาเช็คก่อนนะครับว่าอุณหภูมิของน้ำประมาณเท่าไหร่ ครับลุงเนี่ยเหมาน้ำแข็งมานะครับเหมาน้ำแข็งมา <laughs> เหมาน้ำแข็งมาเขาเรียกว่าอะไรสองกั๊กนะครับบ้านนอกบ้านนอกเขาเรียกเป็นกั๊กกันก็เป็นก้อนใหญ่ๆสองก้อนเพื่อที่จะปรับอุณหภูมินะครับให้มันได้ประมาณสักยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็แช่ไว้ในระยะหนึ่งแล้วนะครับแช่ไว้ในระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ลุงแช่น้ำแข็งไปแล้วนะครับอุณหภูมิในบ่อประมาณเท่าไหร่นะครับ โอ้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับทุกคน
ยี่สิบสี่ป่ะ
ยี่สิบสี่
อ่าโอเคครับยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็แต่น้ำแข็งยังละลายไม่หมดนะครับก็โชคดีนิดนึงวันนี้แดดไม่ร้อนมากนะครับอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ลุงก็จะเอาปลาออกจากกล่องนะครับมาแช่ แช่ปรับอุณหภูมิประมาณสักครึ่งชั่วโมงพออุณหภูมิของปลาที่เรานำมากับอุณหภูมิของในบ่อเนี่ยอันมันใกล้เคียงกันนะครับลุงก็จะทำการปล่อยปลาแล้ว โอเค เอาเอามาชั้นก่อนเอาลง ปลาออกจากถุงแล้วครับ <laughs> เห็นไหมครับว่าเย็นขนาดไหนมีฝ้าขึ้นเลยมีฝ้าขึ้นเลย โอ้ย สวยครับยังสวยเห็นไหมครับว่าเวลาถ้าเราแบบเขาเรียกว่าอะไร อดอาหารถึงแล้วเราก็เหมือนอยู่ในบ่อยางเพื่ออ่า control สิ่งของเสียนะครับไม่ให้มันมีปนเปื้อนมาถ้าเกิดเราไม่อดอาหารปลามาเนี่ยเวลาที่เคลื่อนย้ายมาเนี่ยเขาจะถ่ายออกมาหรือว่าขับเมือกออกมาเยอะน้ำจะขุ่นอ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าน้ำใสกริบเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิน่าได้ละถุงที่หนึ่งนะครับกล่องที่หนึ่ง คนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมลุงถึงมีหนังสือพิมพ์มาด้วยเออลุงไม่ได้ให้ปลาเขาอ่านหนังสือพิมพ์นะเออสังเกตว่าในกล่องเนี่ยเวลาที่เราแพ็คนะครับ ลุงก็จะบอกนะครับเพราะว่าบางคนเวลาที่แบบส่งปลาเนี่ยมันจะมี อ่าเห็นไหมครับว่ามันจะมีตะเข็บของของกล่องถ้าเกิดเราไม่ลองเนี่ยเวลาคือที่ปลาดิ้นอ่ะตะตะเข็บเนี่ยมันจะไปบาดกับถุงทำให้ถุงรั่วถุงแตกนะครับฉะนั้นลุงก็ใช้หนังสือพิมพ์อ่ะรองไว้สองชั้น อ่ารองไว้สองชั้นถ้าเกิด เห็นบางฟาร์มนะครับเขาก็จะมีพวกโฟมหรือว่าเป็นถุงพลาสติกนะครับรองอีกอีกสองชั้นสามชั้นก็แล้วแต่นะครับรองยิ่งเยอะยิ่งดีมันก็จะไม่ขาดไม่แตกนะครับน้ำก็จะไม่รั่วไหลออกมาพี่เอกครับจากสายตาพี่เอก
ครับผม
พี่เอกว่าปลาที่ลุงเอามาเนี่ยพี่เอกก็เป็นนักเลี้ยงมาใน ระดับหนึ่งนะครับว่าปลาที่ลุงนินูนำมาประกวดในวันนี้สิบตัวถ้าเป็นพี่เอกทายพี่เอกว่าจะติดรางวัลกี่ตัว
อย่างน้อยถ้าเกิดถ้าเอ่อจากที่ผมดูนะ
ครับ
เอ่อผมว่าอย่างน้อยๆมันต้องมีไม่ต่ำกว่าห้าตัวเนี่ยครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าตัวนะครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าตัว
อ่าทีนี้ลุงอยากจะ challenge กับพี่เอกพี่เอกทายห้าตัวใช่ไหม
ครับ
เอาแบบใครใกล้เคียงเดี๋ยวเรา เลี้ยงข้าวต้มกันมือหนึ่ง
ได้ครับได้เลยได้เลย
อ่าลุงลุงลุงแบบโง่ๆเลยลุงว่าติดรางวัลสิบตัว นะก็คือใครใกล้เคียงสุด ก็เป็นผู้ชนะ
เอ่อยี่สิบตัวงั้นผม
สิบตัวลุงว่าติดติดรางวัลสิบตัวเลย อ่าดูนะดูมีความมั่นใจดูมีแบบ power มากเลยนะเนี่ยแบบขี้โม้หน่อยๆอ่ะแต่ก็อยากให้มันแบบเกิดช่องว่างให้มันแบบ
ผมว่าต้องต้องมีอย่างนั้นหกอ่ะหกต้องหกตัวว่าหกตัวอ่ะหกตัว
อ่าพี่เอกพี่เอกเอาหกตัวอ่าอ่าเพราะลุงคิดว่าที่ลุงนำมาสิบตัววันเนี้ยบางบางวาไรตี้มันอาจจะมีซ้ำกันนะครับอย่างดอยสื่อเนี่ยมันมีสองตัวสามตัวเนี่ยแต่ลุงคิดว่าปลาที่ลุงนำมาวันเนี้ยถ้าลุงไม่แน่จริงเนี่ยลุงไม่กล้าทายว่าติดรางวัลทั้งสิบตัวนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผลแล้วตอนนี้ก็ขอให้ลุงได้ให้น้องเข้าพักปรับน้ำปรับอะไรให้
ครับ
ให้ดีอีกนิดนึงนะครับแล้วลุงก็จะปล่อยปลาออกครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตอนที่ลุงปล่อยปลาปลาโอเคไหมครับ
อุ้ย
ตอนนี้แช่ปลามาประมาณ สามสิบสี่สิบนาทีแล้ว ก็ ลุงก็เช็คค่า ความเย็นของน้ำก็ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ่ามันก็ค่อยๆปรับลงถึงแม้ลุงจะ condition มายี่สิบสี่แต่ในระหว่างในระหว่างขนย้ายแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยลิ้นพันละนะครับก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็ตอนนี้เรื่องอื่นไม่ต้องมาสนใจสนใจแค่น้ำในถุงกับน้ำในบ่อมันเท่ากันแล้วมันก็เท่ากันเดี๋ยวลุงก็จะทำการปล่อยเลยนะครับก็ ให้พี่เอกช่วยเดี๋ยวลุงเป็นคนปล่อยพี่เอกก็ทิ้งน้ำนะครับ
ได้ครับได้
อ่าเริ่มตั้งแต่ปลาใหญ่ก่อนเลยก็
ตัวแรกนะตัวแรกมาแล้วมาแล้วเป็นดอยซันเก้นะครับเป็นดอยซันเก้ตัวที่สอง ตัวนี้น่าจะจำได้ครับ ยังแชมเปี้ยนนะครับที่มาเชียร์คนโตที่ไหนครับโอ้สวยเลยครับหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วครับรับรองว่าคลิปนี้น่าจะมีหลาย อี พี นะครับเพราะว่าตั้งแต่เตรียมยางหาปลาเตรียมปลาขนย้ายปลาแล้วก็หนีปลามาประกวดครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมีวันตัดสินด้วยครับอย่างนี้เป็นปลาขนาดไซส์เล็กนะครับก็คือตัวนี้ครับอ่าเป็นฟิลินโคอากุ ก็เรามีเป็นปลาอะไรหลายตัวนะครับเดี๋ยวก็เป็นตัวไปตัวไป อ่านี้ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้เป็นฟิลินโตที่อยู่นะครับแต่ว่าลุงส่งเป็นประเภทฟิลินบีก็หนีอันโจนะและอันโจนะครับโจเข้าอันโจเพราะว่าโจประกวดแต่ประเด็นได้ครับก็เลยหนีส่งในประเภทฟิลินบี ต่อไปครับเป็นฟิลินบีนะครับตัวนี้ก็โอ้ยแล้วก็มากครับอ่าเป็นปลาหัวขาวเลย ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายอ่าเป็นปลาที่มีเกล็ดนะครับเป็นไว้พันเกล็ดนะครับไว้พันเกล็ดโอ้ ด้วยนะครับดำดีมาก มาถึงถุงสุดท้ายนะครับถุงสุดท้ายเป็นปลาไม่มีเกล็ดนะครับเป็นปลาไม่มีเกล็ดอ้าวลองดูที่โอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ย อ่านี่สีดำๆอะไรเอ่ยอ่าโบโดโคโมนะครับโอ้โหดำเยี่ยมเลยขาวชั่วเลยแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย
ครับหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการปิดบ่อปิดบ่อแล้วเราก็ไปเช็คอินเข้าที่พักนะครับ ก่อนนอนก็ลงมาดูน้องอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าน้องโอเคไหมนะครับ กระบวนการก็ไม่ได้มีอะไรพรุ่งนี้เช้าเราตื่นขึ้นมาเราก็มาทำการ แพ็คปลาใส่ถุงนะครับ แล้วก็นำส่งเข้าร้านประกวด ก็จะแบ่งเป็นประเภทประเภทนะครับ แล้วก็แบ่งตามไซส์ของปลานะครับ ปลาใหญ่ก็ต้องแข่งกับปลาใหญ่ ปลาเล็กต้องแข่งกับปลาเล็กนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีปลาสวยๆให้เราเห็นในงานหลายตัวเลยครับ ฝากติดตามนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ นี้นะครับลุงนินูขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงนินูนะครับ กด subscribe นะครับเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับลุงนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลุงนินูก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ลากันไปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ